ก็ต้องกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ในคลิปนี้ก็จะเป็น อี พี ที่หนึ่ง ของการแข่งขันในสนามสงขลา ซึ่งผมเชื่อว่าหลายๆคนที่ชอบดู หรือว่าสนใจในการแข่งรถเนี่ย ส่วนใหญ่ก็มักจะเห็นแต่เบื้องหน้ากันเท่านั้น ซึ่งทางรายการของเราก็อยากจะนำเสนอเบื้องหลังให้ทุกคนได้เห็น ว่ากว่าจะมาเป็นทีมแข่ง การเตรียมตัว การเดินทางต่างๆ ทางทีมจะต้องประสบพบเจอกับอะไรกันบ้าง และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เชิญมารับชมพร้อมๆกันได้เลยครับ ถ้าจะพูดถึงจุดเริ่มต้นในการแข่งขันครั้งนี้เนี่ย ก็ต้องย้อนมาที่อู่ของคุณเอกกันก่อนเลยครับ โดยในครั้งนี้คุณเอกพร้อมกับทีมช่าง จะต้องเดินทางโดยการขับรถไปครับ ซึ่งนั่นหมายถึงการขับรถจากกรุงเทพไปยังสนามสงขลานั่นเอง โดยตัวผมที่เป็นช่างภาพเนี่ย ก็ต้องขอติดรถไปด้วยครับ แต่ทว่าก่อนที่จะออกเดินทางได้ไม่นาน ตัวรถก็ดันมีปัญหาซะอย่างนั้น ทำให้ต้องใช้เวลาซ่อมกันอยู่หลายชั่วโมงเลยทีเดียว จนสุดท้ายแล้วเนี่ยพวกเราก็ได้ออกเดินทางกันในช่วงบ่ายครับ พวกเราใช้เวลาเดินทางกว่าสองวัน ซึ่งก็มาได้ทันเวลา ไม่ได้มีปัญหาอะไรครับ เพราะในวันนี้เนี่ยก็จะเป็นการตรวจเช็คสภาพรถ และประชุมก่อนการแข่งขันก็เท่านั้น แต่สิ่งที่น่ากังวลในวันแรกเลยก็คือ ที่สงขลาในเวลานี้เนี่ยเป็นช่วงที่มีฝนตกเกือบทุกวันครับ และในวันนี้เองก็มีฝนตกหนัก ทำให้อาจจะต้องเตรียมรับมือทั้งกับสนามที่แปลกใหม่ และสภาพบรรยากาศฝนตกแบบนี้ด้วยซึ่งก็ต้องรอดูตอนซ้อมแข่งในวันพรุ่งนี้ครับ และนี่ก็คือวันที่นักแข่งทุกคนจะต้องเตรียมตัวซ้อมก่อนแข่งจริงครับ เนื่องด้วยสนามแห่งนี้เนี่ยเป็นสนาม street circuit หรือว่าสนามที่จัดแข่งกันบนถนนจริงๆ ทำให้นักแข่งทุกคนต้องเริ่มจากศูนย์ ซึ่งนี่ก็คือสิ่งที่ทำให้สนามนี้น่าตื่นเต้นกว่าสนามอื่นๆ โดยก่อนจะซ้อมเนี่ยเดี๋ยวเรามาพูดคุยกับคุณเอกและคุณเจกันก่อนดีกว่าครับ
สวัสดีครับผมเจวิษณุทองศรีเกษมนะครับ เอ่อวันนี้มากับเจ้าซินเวีย เอส สิบห้า เครื่อง เค ยี่สิบสี่ เบอร์ แปดสิบเก้า นะครับ วันนี้ทำการซ้อมก็สนามเป็นสนามค่อนข้างใหม่ เป็นสนาม street circuit ที่สงขลา เอ่อสนามก็ค่อนข้างที่จะ มีความกังวลนิดหน่อยสำหรับตัวผม เนื่องจากมันเป็น track ถนนทำมาใช้งานเพื่อการแข่งขัน แล้วก็มันมีบางช่วงที่ค่อนข้างแคบ เดี๋ยววันนี้เรามาทำการซ้อมกันและเดี๋ยว ลองดูว่าเวลาของเราจะเป็นยังไงนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับผมเอกสามสามครับ วันนี้ก็มาอยู่ที่จังหวัดสงขลานะฮะเป็น street circuit นะครับ โดยรวมก็รถเนี่ยไม่มีปัญหาอะไรเมื่อวานก็มีปัญหานิดหน่อยเรื่องเอ่อปั๊ม power นะครับ ระบบพวงมาลัยก็แก้ไขเรียบร้อยนะฮะรวมๆก็ไม่น่ามีปัญหานะฮะก็เดี๋ยวรอติดตามกันดูครับ โอเคครับผม
โดยในวันนี้นะครับ จะเป็นการซ้อมทั้งหมด สอง รอบ และก่อนที่จะเริ่มการซ้อมเนี่ย ดูสภาพนักแข่งแต่ละคนสิครับ ถึงกับต้องให้ทีมงานมาช่วยเป่าลมคลายร้อน เพราะว่าสภาพบรรยากาศมันร้อนเอามากๆ ซึ่งในตอนนี้เนี่ย ก็คือการรอแถวก่อนปล่อยตัวลงสนาม และเมื่อทุกอย่างพร้อมแล้ว นักแข่งทุกคนก็ลงสนามไปวอร์มมือกันได้เลยครับ ซึ่งเราจะเห็นได้ว่าเส้นทางในสนามเนี่ยค่อนข้างที่จะขับยากอยู่พอสมควร ด้วยการเลี้ยวหักศอก แถมยังต้องเข้าเลี้ยวอย่างต่อเนื่อง และในขณะที่ทุกคนกำลังซ้อมกันอยู่เนี่ยนะครับ ก็มีเหตุการณ์น้ำมันรั่วเกิดขึ้น ทำให้การซ้อมของรุ่นสยาม จี ที ต้องหยุดชะงักเอาไว้ก่อน เพื่อความปลอดภัยของตัวนักแข่งทุกคน และเหตุการณ์นี้ก็ไม่ได้เกิดขึ้นแค่กับรุ่นสยาม จี ที นะครับ รุ่นอื่นๆเองก็มีปัญหามากมายเช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันรั่ว อุบัติเหตุรถชน และอื่นๆอีกมากมาย ซึ่งก็อาจจะเกิดจากการที่ไม่คุ้นชินกับสนาม และเส้นทางของสนามเองก็ขับยากอยู่ด้วยครับ ทางด้านของคุณเจ หลังจากที่ทำการซ้อมจนพอใจแล้ว ก็ได้กลับมาพักที่พิทเพื่อพักผ่อน และเตรียมการสำหรับการซ้อมในรอบเย็นอีกครั้ง เดี๋ยวเรามาคุยกับคุณเจกันดีกว่าครับ ว่าการทดสอบวิ่งในสนามนี้เป็นครั้งแรก จะรู้สึกยังไงกันบ้าง
เออผลการซ้อมในช่วงเช้าก็คือสนามเราไม่เคยได้ลองขับเลย ผลการซ้อมก็พอเป็นไปได้ ดีระดับหนึ่ง แต่ว่าเรายังไม่ชินกับสนาม ซึ่งเวลาในช่วงเช้าเนี่ยทำได้อยู่นาที สามสิบสี่ วินาที แต่ช่วงบ่ายเรามา setting รถกันนิดหน่อย แล้วก็ลองวิ่งดูช่วงบ่ายอีกรอบหนึ่งครับ โอเค ขอบคุณครับ
และในส่วนของทีมช่างก็ได้ทำการตรวจเช็ครถตามปกติครับ และคุณเอกก็รู้สึกว่าตัวเบรกของรถเนี่ยมันมีปัญหาอยู่เล็กน้อย หลังจากที่เตรียมทุกอย่างจนพร้อมแล้ว การซ้อมในรอบถัดไปก็ได้เริ่มต้นขึ้น ซึ่งในรอบนี้เนี่ยการซ้อมก็ดำเนินไปได้ด้วยดีทุกอย่างครับ ทางคุณเจเมื่อซ้อมจนพอใจแล้ว ก็ได้กลับมาพักรถที่พิทอีกครั้งในช่วงเย็น เดี๋ยวเรามาคุยกับคุณเจกันดีกว่าครับ ว่าการซ้อมในรอบที่สองนี้เนี่ย คุณเจพอใจกับเวลามากน้อยแค่ไหน
ช่วงบ่ายหลังจากเอ่อเราได้แก้ไขในช่วงเช้าครับ ทั้งเรื่องระบบเบรกเรื่องโช้คอัพ เวลาก็ลงมาอย่างเห็นได้ชัด ซึ่งเราสามารถทำเวลาได้อยู่นาที ยี่สิบเจ็ด ก็เดี๋ยวปรับรถอีกนิดหน่อย เดี๋ยวพรุ่งนี้มีซ้อมอีกช่วงช่วงเช้า เดี๋ยวเรารอมาดูเวลาพรุ่งนี้ช่วงเช้ากันอีกทีครับผม ขอบคุณครับ
สำหรับการซ้อมในวันแรกก็เหมือนว่าจะราบรื่นดีครับ ทั้งทางนักแข่งและทีมงานช่างต่างก็ happy แต่นี่เป็นเพียงการเริ่มต้นกับสนามนี้เพียงเท่านั้น เส้นทางยังมีอีกยาวไกล โดยใน อี พี ถัดไปก็จะเป็นการซ้อมในรอบเช้าอีกหนึ่งรอบ และแข่งจับเวลา qualify เพื่อหาอันดับการออกตัวในวันแข่งจริง ผมใบ้ให้นิดนึงครับว่าใน อี พี ถัดไปเนี่ย พวกเราได้เจอกับเรื่องช็อกที่สุดเท่าที่เคยทำการแข่งขันมาเลยก็ว่าได้ ยังไงก็ห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะครับ และถ้าใครดูแล้วชอบ ก็สามารถสนับสนุนทีมพบปะได้ง่ายๆ เพียงแค่กดไลค์กดติดตาม ผ่านช่องทาง YouTube Facebook และ TikTok เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆ ที่เราตั้งใจเสิร์ฟให้ท่านผู้ชมได้ดูกัน สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ใน อี พี ถัดไป สวัสดีครับ
pobpa ดอทคอม แพลตฟอร์มที่ใช้พูดคุย ประชุม พบปะ ใช้งานง่าย สะดวก รวดเร็ว เสียงและภาพมีความคมชัด ที่สำคัญผู้ใช้สามารถบันทึกวิดีโอ และนำวิดีโอที่บันทึกมาดูซ้ำได้ ใช้เลยที่ ดับเบิลยู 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 ดอท pobpa ดอทคอม